สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่ขึ้นเดือนใหม่กันอย่างสดใสนะคะ และรวดเร็วมาก คำว่ารวดเร็วก็คือว่าพี่จะบอกน้องๆค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเดือนพฤศจิกายนแล้ว เดือนหน้าคือเดือนธันวาคมแล้ว นี่จะจบปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะน้องๆ เป้าหมายที่น้องๆตั้งไว้เมื่อตอนเดือนมกราเป็นยังไงบ้างคะสำเร็จไปบ้างหรือยังเอ่ยพี่อยากจะบอกว่าของพี่เอนะสำเร็จไปแล้วหลายเรื่องแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะพี่เอเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายในการขายสินค้าบน eBay ค่ะ ที่แน่ๆอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพี่ก็จะเตรียมหลั่นล้าแล้วนะ เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายส่วนใหญ่นะคะ พี่เอจะทำงานเนี่ยในแต่ละปีนะคะ ปิดยอดไม่ตุลาก็พฤศจิกาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตรียมตัววางแผนในการทำงานในปีหน้าถัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้คิวพี่เออยากจะบอกว่าคิวยาว ตารางงานยาวจนถึงประมาณเอ่อเมษายนยังไม่ถึงพฤษภาเมษานะคะ ตารางงานของพี่เอเนี่ยถึงเมษาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆ น้องๆล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พี่เอเนี่ยพอดีว่า ในความน่ารักนะคะ ช่วงที่พี่เออัดคอร์สออนไลน์ ebay หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยค่ะ มีน้องผู้ชายคนหนึ่งน่ารักมากๆ เขาพิมพ์คำถามกับพี่เอมานะคะว่าพี่เอครับ น้องเขาได้ดูเอ่อ YouTube ของพี่เอนะคะ ที่ไปตลาดพลอย แล้วก็เป็นเพิ่งเปิดบัญชีใหม่กับ eBay นะคะ แล้วก็อยากเริ่มลงขายสินค้าบน eBay น้องก็เลยถามพี่เอมาว่าพี่เอครับพี่เอมีพลอยที่ออกใบ certificate ไหม พี่เอก็เลยบอกว่ามีครับ แล้วพี่ก็ถามน้องเขากลับไปว่าน้องจะขายพลอยเนี่ย น้องมี feedback เท่าไหร่นะคะ ก็ใบ certificate ที่น้องเขาถามหาเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หลายๆคนเผื่อว่าต้องการหาใบนี้คือใบออกใบ certificate ก็คือพลอยนั่นเองนะคะ อันนี้ พลอยเม็ดนี้นะคะจะเป็นตัวของ Blue Sapphire นะคะ แล้วก็พี่เอก็ออกใบ cer หน้าตาใบ certificate จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราถ่ายรูปใบ certificate แบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาลูกค้าเนี่ยเขาเห็นบน eBay แล้วเขาสแกนตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวของตัวของข้อมูลของใบ certificate ขึ้นมาให้เลยค่ะว่าพลอยนี่เป็นพลอยแหล่งที่มาของพลอยเป็นยังไงขนาดพลอยไซส์ไหนนะคะ แล้วก็ เออเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ตัวนี้รูเออเป็น blue sapphire ก็อยู่ที่ สามจุดเก้าห้า อันนี้พี่มาเป็นตัวอย่าง ประเด็นของพี่เอวันนี้ค่ะคำถามที่น้องถาม พี่ก็เลยสรุปมาให้นะคะ ให้มี feedback สิบสอง feedback ควรเริ่มต้นขายอะไรบน eBay คุยกับน้องเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งพี่เออยากจะบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่พี่เอจะไม่ได้ขายแบบนี้ให้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายให้ไม่ใช่นะคะ แต่พี่เอถามน้องเขากลับกันว่าน้องมี feedback เท่าไหร่เอ่ยที่น้องจะเริ่มต้นในการขายพลอย น้องเขาบอกว่าเขามี feedback เนี่ยสิบสอง พี่ก็เลยกำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่า พอน้องเขามี feedback สิบสอง เริ่มจาก step แรก step ที่หนึ่งเลย การที่เราอ่ะจะเข้ามาอยู่ในตลาดของพลอยอัญมณีหรือเครื่องประดับนี่นะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆคือ feedback เราจะต้องมี feedback อย่างน้อยหนึ่งร้อย feedback ขึ้นไปในการที่จะเป็นเกราะป้องกันร้านของเราเพราะอะไร เพราะว่าในโลกของธุรกิจนะคะ คนที่ไม่ว่าจะเป็น buyer หรือ seller เองที่อยู่ในใน category ของ Jewelry and Watch อะค่ะ มูลค่าของ category มันมีปูดเลย มันมีปูดคือมันมีมูลค่าที่สูงมาก มีการซื้อขายที่ราคาเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นการที่น้องเนี่ยสมมตินะ น้องซื้อพลอยจากพี่เอไป แล้วน้องไปโพสต์ลงขายบน eBay สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องรู้ไหมว่าน้องจะเป็นเหยื่อของ buyer ที่ไม่น่ารัก คำว่าน้องเป็นเหยื่อหมายความว่ายังไง สมมติว่าน้องขาย เขาจะเห็นแล้วแหละว่า feedback น้อง สิบสอง เขาจะยินดีซื้อสินค้าของน้องทันที แต่หลังจากที่น้องจะส่งสินค้าแล้วมี tracking number เรียบร้อยนะ เขาจะตุกติกน้องทีหลัง เช่น สินค้าไม่ดี สินค้าไม่มีคุณภาพ สินค้าไม่ได้มาตรฐานนู่นนี่นั่น เขาจะมีสารพัดเลยค่ะ แล้วเปิด Open Case กับน้องนะคะ ส่งผลให้น้องเนี่ย เนื่องจากน้องเป็นคนใหม่เนาะ feedback แค่ สิบสอง น้องยังไม่ น้องอาจจะยังแบบตกใจไง เขาจะซัดภาษาอังกฤษมาใน message ของน้องเป็นชุดเลยค่ะ ปะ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 แล้วพี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวเขาเนี่ยไอ้คนซื้อนะ ถ้าเขาหัวหมอนะ เขาจะมี feedback ที่เยอะมากเลยค่ะ เพราะเขารู้ว่าเมื่อเขาได้รับสินค้าแล้ว เขาจะโกงน้องอะยังไง ฉะนั้นในวงการของพลอยอัญมณีมันมีคนดี แล้วก็คนไม่ดี คือมีทุกวงการแหละ แต่ที่พี่เอบอกไว้เพราะว่า คือ ในโลกธุรกิจที่มันมีสงครามมูลค่าค่ะ มูลค่าของธุรกิจมันสูงมากๆอ่ะ ฉะนั้นการที่เราอ่ะยังไม่ได้มีเกราะป้องกันตัวเรา เรายังไม่ขาย สินค้าอย่างอื่น ทำให้ feedback เราเยอะก่อนนะคะ หรือเรายังไม่ได้มีประสบการณ์ในการขายมาในระยะหนึ่งหกเดือนหรือหนึ่งปีแล้วเราไปเริ่มขายพลอยเลยเนี่ย พี่เอเป็นห่วงน้องมากเลย กลัวว่าน้องจะจะเจอเอ่อคนที่เขาเก่งกว่า หรือคนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะเอาเปรียบอะเอาเปรียบสินค้าที่น้องขายได้ อันนี้ก็คือพี่เอในความเป็นห่วงนะ เรื่องที่สองที่พี่เป็นห่วงก็คือเรื่องของทุนหมุนเวียนค่ะ พี่กำลังจะบอกว่าพลอยเม็ดนี้ที่พี่ซื้อมาเนี่ยห้าร้อยบาท ออกใบ certificate ห้าร้อยบาท พี่เอคิดค่าน้ำมันนะคะ ที่พี่เอไปออกใบ cer ไปเคสไปหาพลอยมาเนี่ย คิดค่าขนมเนี่ยสองร้อยแสดงว่าชุดนี้เนี่ย ถ้าพี่จะขายก็อยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้พี่ยกเป็นตัวอย่างนะ ถ้าวันนี้น้องจะลงทุนหนึ่งรายการขายของน้อง ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ยังไม่รวมค่าอะไรบ้าง ยังไม่รวม อ่า อันนี้เมื่อกี้พี่เอเพิ่งโพสต์ใน Facebook น้องๆไปตามอ่านได้เลย ยังไม่รวม เมื่อกี้ต้นทุนสินค้าเท่าไหร่คะ พี่เอคิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ยังไม่รวมอะไรบ้าง มีค่าวาง ebay แต่ถ้าเกิดน้องเป็นคนใหม่ ขายสินค้ายังไม่ถึง ห้าสิบ ชิ้น มันฟรีค่าวางตัดออกไปค่ะ แสดงว่าถ้าน้องเป็นคนใหม่ น้องค่าวางฟรีถูกไหม ไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย แต่ถ้าเกิดชิ้นนี้เกิดขายได้ อย่าลืมนะคะ น้องต้องเสียค่าคอมมิชชั่นนะคะ โดนหักค่าคอมมิชชั่น น้องมีโปรโมชั่นหรือเปล่า น้องจัดโปรโมชั่นในร้านค้าไหม ถ้ามีน้องก็ต้องเสียค่าโปรโมชั่น ข้อต่อไปนะคะ น้องต้องมีค่าตัวนะ ค่าตัวในการที่น้องอะทำงานอะเหมือนเวลาเราทำงานประจำ เงินเดือนของเราเขาตีออกมาเป็นเดือนละเท่าไหร่คะ แล้วเราลองเอาเงินเดือนของเราหารออกมาเป็นจำนวนวันที่เราทำงาน เราจะรู้ทันทีว่าค่าตัวของเราวันละกี่บาท เราลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดเราลงขายบน ebay มันก็ต้องใช้เวลาถูกไหม นั่นแหละก็คือค่าตัวของเราที่เรายังไม่เคยคิดเลยถูกไหม ต่อไปค่าอะไรอีก ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตถูกไหมคะ เวลาเราทำงาน เราทำ research เราทำ Data Mining ในการเตรียมขายสินค้า ค่าอะไรอีก ค่ารถไปส่งของ ถ้าเกิดขายเกิดขายได้ขึ้นมา ค่าที่เราต้องเดินทางไปส่งของที่ไปรษณีย์เนี่ย เราคิดหรือยังนะคะ ว่าเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไป เราจะนั่งรถประจำทางไป เราจะนั่ง บี ที เอส ไปในการไปส่งของเห็นไหม มันมีค่าเดินทางเกิดขึ้น ค่าอะไรอีก มีค่าหมึกของปรินเตอร์นะคะ มีค่ากระดาษ เห็นไหม เราต้องซื้อกระดาษมาปริ้นนะ โอเค มีค่าอะไรอีก พี่เอโพสต์ใน Facebook นะ โพสต์ว่ามีค่าก๋วยเตี๋ยวเผื่อแวะกินก่อนกลับบ้าน ทำไมพี่เอพูดอย่างนี้รู้ไหม เห็นไหมคะว่า รายจ่ายที่มันเกิดขึ้นกว่ามันจะขายได้อะ มันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย ฉะนั้นการที่เราเป็นคนใหม่ แล้วเราเกิดคิดค่าใช้จ่าย เอ่อ หมายถึงว่าเราคิดต้นทุนสินค้า แล้วบวกทุกสิ่งอย่างที่เพพูดมาทั้งหมดเนี่ยรวมกัน แล้วเราตั้งราคาขาย ถ้าเราคิด กำไรของต้นทุนว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่อ่ะไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดคำว่าขายดีจนเจ๊งนะคะ พี่เอก็เลยไม่อยากให้น้องทำแบบนั้น ถ้าวันนี้น้องต้องซื้อสินค้าต้นทุน หนึ่งพันสองร้อย บาท ยังไม่เหมาะสมกับร้านของน้องที่มี feedback สิบสอง feedback ที่พี่เอบอกว่ายังไม่เหมาะสมเพราะอะไร มูลค่าของสินค้าต้นทุนมันสูงเกินไป สมมติว่าน้องบอกว่าโอเคพี่เอผมจะซื้อ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่น้องอย่าลืมว่าน้องต้องการกำไรเท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย บวกอะไรคะ บวกค่าจัดส่งสินค้าหรือยัง ยังไม่ได้บวกเลย บวกค่า คอมมิชชั่น eBay หรือยัง ยังไม่บวกเลย ยังไม่ได้บวก แวต ของ eBay อุ้ย มันมีเยอะเลยอะค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญ เอให้ดูอะไรตรงนี้ก่อนนะ ปึ้ง นี่คือเมื่อกี้พี่เอไปส่งสินค้ามาค่ะ ที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งสินค้ามาเรียบร้อย นี่บิลมาแล้ว ค่าจัดส่งเมื่อกี้พี่เอโพสต์ตรงที่ Facebook เนี่ย ค่าจัดส่งอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าส่งเฉพาะค่าส่งวันนี้ของพี่เอ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คำถามคือ ลองคิดเล่นๆ ถ้าพี่เอส่งแบบนี้ ทุกวันในหนึ่งเดือน พี่เอจะต้องมีเงินหมุนในค่าส่งในการจัดส่งสินค้าเดือนละเท่าไหร่ โดยที่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพพูดมาเมื่อสักครู่แล้ว แสดงว่าเงินที่พี่เอจะต้องมีการหมุนในการทำธุรกิจบน eBay มันเยอะมากเลยเนาะ เช่นเดียวกันค่ะ กลับกันเหมือนกัน แต่อย่าลืมเนาะ ร้านพี่เอเนี่ยลงขายสินค้ามา สี่พัน กว่ารายการ มี store เป็น store ใหญ่นะคะ ฉะนั้นเงินหมุนในการทำธุรกิจแน่นอนมันก็ต้องสูง แต่ถ้าเกิดวันนี้น้องเนี่ย เอ่อมี feedback อยู่ที่ สิบสอง feedback วันนี้จำนวนชิ้นที่น้องลงขาย Selling Limit ที่ eBay ให้กับน้องอ่ะ มันมีมูลค่าเท่าไหร่คะ จำนวนกี่ชิ้น เช่นถ้าเกิดเป็นคนใหม่ eBay ลงขายเดือนแรกเนี่ยก็คือ สิบ ชิ้น amount จำนวนเงินเนี่ยวงเงินเนี่ยที่ได้ก็คือ ห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ถูกไหม ฉะนั้น ห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ถ้าเป็นเงินเนี่ยวงเงินที่เราขายได้ก็คือถ้าตีคูณด้วย สามสิบห้า บาทก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทถูกไหมคะ งั้นเราต้องมีเงินที่เราจะหมุนในธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยก็คือเดือนละ สองหมื่น บาท สังเกตได้เลยเวลา selling limit ของเราที่ eBay ให้กับเราเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ เงินทุนหมุนเวียนเรามันก็จะต้องล้อตามกับ ตัวของ selling limit limit ในการลงขายสินค้าบน eBay เช่นเดียวกันแบบนั้น นั้นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ คนที่เขาไม่ได้ไปต่อบน eBay บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ขายได้นะ แต่ขายได้แล้วขาดทุน ขายได้แล้วแบบมันไม่ มันแทบจะไม่มีกำไรเหลือเลย งั้นสิ่งสำคัญบอกให้ได้เลยค่ะว่าพี่เอมีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ แบ่งปันไว้ให้แล้วนะคะ ใน YouTube นี้น้องๆลองกลับไปดูทบทวนได้หมดเลยนะ พี่เอทำไว้ให้น้องๆแล้วลองเข้าไปดูย้อนหลังนะคะ คราวนี้สิ่งที่พี่เอจะเสริมให้กับน้องๆก็คือว่าวันนี้ ให้น้องลองคิดกลับกันว่า ถ้าวันนี้ต้นทุนสินค้าที่น้องจะเอามาทำกำไรบน eBay ต้นทุน หนึ่งพัน บาทพอนะ ต้นทุน หนึ่งพัน บาท น้องจะไปซื้อสินค้าอะไรบ้าง ที่สามารถจะทำกำไรให้มันเกิดขึ้นได้ ในวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทที่ eBay ให้กับน้อง อ่า น้องลองลองนึกดูนะว่า เอ๊ะ ถ้าต้นทุน หนึ่งพัน เราจะไปต่อยอดเราให้มันมีกำไรเกิดมูลค่า เป็นวงเงิน ห้าร้อย บาทเนี่ย มีสินค้าอะไรบ้าง พี่ขอยกตัวอย่าง เช่น พวงกุญแจนะคะ วันนี้อ่ะ พี่อยากจะบอกน้องๆอย่างนี้ค่ะว่า ตอนนี้การท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยบูมมาก ฝรั่งมาเมืองไทยกันเยอะมาก ฉะนั้นถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปเดินสวนสวนจตุจักรนะคะ ไปเดินสำเพ็ง ไปเดินเอเชียทีค ไปเดินแหล่งที่ขายของ souvenir ค่ะ น้องๆสามารถเอา keyword คำว่า souvenir นะคะทำ Data Mining บน eBay ได้เลยนะคะ พอน้องทำ Data Mining บน eBay น้องจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า ว้าว มีสินค้าที่น่าสนใจ มีสินค้าที่ต้นทุนไม่ถึง สามสิบ บาท บางบางอย่างนะคะ สินค้าที่เอาไปทำกำไรบน eBay ต้นทุน สิบ บาท ยี่สิบ บาท ไม่ถึง สามสิบ บาท แต่เป็นอะไรล่ะ ที่เป็น souvenir ที่เป็นของที่ระลึกเมื่อเขานึกถึงเวลาเขามาเมืองไทย พี่เอให้ไอเดียน้องๆเป็นอย่างนี้นะ ลองถอดออกมาเป็น keyword นะคะ แล้วน้องก็เอา keyword เหล่านี้ไปลองทำ Data Mining ไปทำ Research บน eBay นะคะว่าเราจะไปเจอสินค้าอะไรบ้างนะ ที่ฝรั่งเขาสนใจเขาอยากจะซื้อเวลาเขามาเมืองไทย ฉะนั้นสำหรับน้องๆคนใหม่อะค่ะ ที่เพิ่งเปิดบัญชี eBay มา หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนแรกนะคะ พี่อยากให้น้องๆลองทำ Data Mining ลองทำ Research จากความสนใจของฝรั่ง เวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาอยากกลับไปแล้วเขาอยากซื้ออะไร ให้เราเอา keyword เหล่านั้นมาทำบน eBay นะคะได้เลย แต่ที่แน่ๆนะคะพี่เอขอ spoil ขอขายของนิดนึงนะ ก็คือว่าคอร์ส ebay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ คอร์สออนไลน์คอร์สของพี่เอกับ SkillLane X กัน ระหว่างพี่เอ เอ บี eBay นะคะ X กับ SkillLane นะคะ ก็คือเกิดคอร์สที่ชื่อว่า ebay หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นคอร์สความรู้เบื้องต้นนะคะ ความรู้ทั้งหมดในการทำธุรกิจบน ebay อะไรขายได้ อะไรห้ามขาย keyword อะไรเราต้องระวังนะคะ การจัดส่งสินค้าเป็นอย่างไร การตั้งราคาขายนี่แหละสำคัญ มันจะมีตัวที่แอบแฝงตัวอะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาคิดในการคำนวณในการตั้งราคาขาย อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเราจะขายอะไรคะบน ebay เพมี ห้า category ที่น่าสนใจในการที่เราเนี่ยจะทำกำไรได้บน ebay แบบระยะยาวนะ แบบระยะยาวโดยที่เราจะไม่โดน suspension ด้วย ในคอร์ส ebay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ พี่เออัดคอร์สออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ จบเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด สิบห้า บทเรียนนะคะ เจ็ด เวิร์กช็อปให้กับน้องๆเลยนะคะ น้องๆจะไปนั่งดูกันยาวๆได้เลย แปดเก้า ชั่วโมงนะคะ ดูออนไลน์ที่บ้าน ดูย้อนหลังยังไงได้หมดเลย ที่แน่ๆคอร์สของพี่เอตอนนี้ทำการตัดต่ออยู่นะคะ จะ on พร้อมกันตามฤกษ์ยามงามดีนะคะ เดือนธันวาคม วันที่เท่าไหร่นะคะ พี่เอมีในใจและ แต่ดูว่าทาง SkillLane เนี่ย เขาจะตัดต่ออย่างสวยงามนะคะ ให้เรียบร้อยเนี่ยวันไหน แต่พี่บอกได้เลยว่าธันวาคมนี้น้องๆรอติดตามได้เลย ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีน้องๆ inbox มาหาพี่เอจองเรียนกันแล้ว สิบ คนเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าอดใจรอนิดนึงนะ ในระหว่างนี้ที่เรากำลังรอนะคะ พี่เอก็เจอเทคนิคต่างๆมาเนี่ย พี่เอก็จะใส่เข้ามาใส่เข้ามาใส่เข้ามาเพิ่มให้น้องนะคะ ที่น้องจะได้เอาไปเรียนรู้ก่อนเลยฟรีๆนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ พี่จะเป็นเพื่อนในการร่วมทำธุรกิจบน ebay กับน้องๆค่ะ หากน้องๆคนไหนมีคำถามสามารถส่งคำถามมาหาพี่เอได้เลยนะคะ ใน inbox Facebook Fanpage เรียน eBay กับ KruA นะคะ พี่เอก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะ มีรายได้ดั่งใจปรารถนานะคะ พี่เอขอบคุณน้องๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ